มีเพื่อนแล้ว
พวกเรา
เราจะไม่โดดเดี่ยว
อีกต่อไป
พลังของเราจะ
เข้มแข็งขึ้นเรื่อย
ๆมีท่าน
ต้องมีเรา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
5 4 3 2 1
เปิดงานค่ะ โอ้โห ก็เป็นกิมมิคของเราเปิดหน้าต่าง
หน้าต่างแห่งดวงดาว
กระทรวงพม.นะครับ เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับวันนี้ท่านปลัดก็มาให้เกียรติเปิดงานนี้ เรียนถามท่านปลัดนะครับว่า ช่องว่างระหว่างคนปกติทั่วไปกับคนพิการณวันนี้มันถูกบีบให้แคบลงแคบลงไปสู่เส้นทางเดียวกันได้มากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ครับก็ต้องขอบคุณ รายการพี่คำรณนะครับ ว่าจริงๆแล้วคนพิการเนี่ย ที่ผ่านมาสังคมก็ ปิดกั้นโอกาสของคนพิการแต่วันนี้จะเห็นว่าคนพิการมีพื้นที่ในสังคม มากขึ้นนะครับวันนี้ศักยภาพของคนพิการวันนี้ถ้า หลายๆท่านได้มาร่วมงานในวันนี้นะจะเห็นว่าคนพิการโดยเฉพาะ ความพิการจาก สติปัญญาเนี่ยได้แสดงศักยภาพนะครับลดช่องว่าง ของสังคมนะครับการแสดงออก การสื่อสารนะครับ ทำให้คนในสังคมด้วยซ้ำไปรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองเท่ากับกลุ่มคนพิการที่แสดงออกซึ่งศักยภาพยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นสังคมแหละครับที่ ให้พื้นที่ คงไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่เป็นเพราะคนรอบข้างคนพิการไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับเครือข่ายโดยเฉพาะเครือข่ายคนพิการที่ดูแลกันเองและก็สังคมครับที่เปิดพื้นที่ให้เกิดความเท่าเทียมระหว่างคนพิการกับทุกๆคนนั้นแปลว่าในสังคมนี้อยู่ร่วมกันทุกคนได้ครับ
ครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่เขาอาจจะเจริญแล้วนะฮะ การช่วยเหลือคนพิการในประเทศเหล่านั้นกับบ้านเราณวันนี้มันใกล้เคียงกันหรือยังครับ
จริงๆแล้วคนพิการในประเทศไทยเนี่ยเป็นอยู่ในระดับโลกเลยนะครับมีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับเรามีรัฐบาลเองก็มีการสนับสนุนในขณะที่
โอ้ครับ
สมาคมผู้ปกครองเครือข่ายคนพิการทุกประเภทเนี่ย ลุกขึ้นมาตื่นตัวนะครับดูแลบุตรหลานหรือว่าเครือข่ายคนพิการด้วยกันอันนี้ก็เป็นนกลไกสำคัญนอกจากนี้แล้วสังคมเองก็เปิดพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างงานเรื่องของอารยสถาปัตย์แต่ว่าประเทศไทยอยู่ในระดับแนวหน้าของโลกเลยนะครับในเรื่องของคนพิการยังไงก็ตามก็ไม่เพียงพอนะครับยังต้องให้ความสำคัญ นะครับกับการเปิดพื้นที่โอกาสให้กับคนพิการนะครับต้องการให้สังคมนั้นมีพื้นที่ทั้งเรื่องการจ้างงานโอกาสเรื่องความเท่าเทียมอื่นๆนะครับลองเปิดใจกว้างนะครับมองคนพิการเป็นการให้โอกาสแล้วท่านจะเห็นทุกอย่างนะเท่าเทียมกันครับ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับคนไทยทุกคน
เราจะไม่ทอดทิ้งใครแม้แต่คนเดียว
เราจะไม่ทอดทิ้งใคร แม้แต่คนเดียว <laughs> ก็จากการพูดคุยกับผู้ปกครองนะครับของน้องๆหนูๆเด็กๆที่เอาสินค้ามาจำหน่ายทุกคนก็มีความชื่นชอบทุกคนก็มีความชื่นชม สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยแล้วก็ชมรมต่างๆที่เขาสังกัดอยู่นะครับว่าทำให้เขามีรายได้มีอาชีพแล้วก็มีงานทำ ตรงนี้คุณสุชาตินายกนะคิดว่า สิ่งเนี้ยเราเดินถูกทางแล้วใช่ไหม
ครับผมก็คิดว่า จากการที่เรา ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดนะครับก็คือลองผิดลองถูกลองหาวิธีการต่างๆว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีผมคิดว่าตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณสัก 70% แล้วนะครับแล้วต่อไปก็พยายามที่จะให้เขาพัฒนาสินค้า พัฒนาว่าทำยังไงนะครับให้เขาซื้อ โดยไม่ใช่เกิดจากการสงสาร ซื้อจากฝีมือจริงๆนะครับเราต้องพัฒนาสินค้าของเราให้อร่อย
ครับ
บริการที่ดีสะอาดมีคุณภาพ แล้วโดยเฉพาะแพคเกจจิ้งเนี่ยนะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมจะเชิญพวก คนที่เก่งๆในการออกแบบนะครับหรือแม้แต่ตามวิทยาลัยต่างๆมหาลัยต่างๆที่มีนักศึกษาที่เก่งๆเนี่ยมาช่วยนะครับซึ่งรวมถึงการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือ ในงานเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะสอนให้เขาขายผ่านโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดผ่านอะไรแล้วแต่
ครับ
ที่สามารถขายได้หลายคนเริ่มทำได้แล้ว
นั่น
นะครับเริ่มที่จะมีสินค้าจากทางภาคใต้สามารถที่จะโพสต์ลงหรือไลฟ์สดขายแล้วก็หมดเพียงในชั่วไม่กี่นาทีอย่างเงี้ยครับก็พยายามเดี๋ยวจะพัฒนาให้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายเลยจริงๆเนี่ยเราจะให้เข้าไปถึง social enterprise นะครับก็คือธุรกิจเพื่อสังคม ให้เขาอยู่ได้ โดยการทำธุรกิจ แล้วตอบเติมไปพร้อมกับสังคมด้วยครับ
นะ ก็มีหลายองค์กร ภาคเอกชน มองเห็นแล้วว่าเราทำจริง
ครับใช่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 
เขาก็เข้ามาสนับสนุนเรา
ถูกต้องถูกต้องครับผม
นะ ทำให้เรามีพลังและไม่โดดเดี่ยว
ใช่ ใช่เนี่ยอย่างตัวอย่างก็จะมีแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเช่นวาโก้
อ่า อ่า
วุ้นเส้นท่าเรือไอศกรีมแอร์เต้อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า
บริษัทอิซูซุต่างๆหลายบริษัทเลยถ้าจะเอ่ยชื่อนี่เยอะมากในการที่จะแบบเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนา
อืม
ช่วยกันดูแลแล้วก็ส่งฝ่าย marketing ฝ่ายการตลาดโดยเฉพาะเซ็นทรัลเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเก่งมากแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราโดยเฉพาะพื้นที่เนี่ยวันนี้ให้เราฟรีเลยนะครับแล้วก็รวมถึงดูแลห้องแต่งตัวเก้าอี้ต่างๆนะครับรวมถึงสนับสนุนสินค้าของเรา
อืม อืม
แล้วก็จะมีสินค้าบางตัวนะที่เซ็นทรัลมาดูแล้วเนี่ย เริ่มที่จะไปขายในกู๊ดกู๊ดนะครับซึ่งเราก็ต่อไปสินค้าเราอาจจะไม่ได้ขายแค่
อ่า
ครั้งหนึ่ง100-200 ชิ้น แต่ขายครั้งหนึ่งเป็นพัน2,000 ชิ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางคุณคำรณหว่างหวังศรีนะครับที่ช่วยนะครับจะมาส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยรู้จักสินค้าของพวกเรามากขึ้น แล้วต่อไปทุกคนจะ มาสนับสนุนมาซื้อ แล้วก็ยกย่องโชว์นิ้วโป้งให้กับพวกเรา เพื่อให้พวกเราอยู่อย่างมีความสุขน่าจะบอกให้
สมาคมของพวกเรานะครับเดินทางมาถูกแล้วแม่นบอ
แม่นแล้ว
ข้างหน้าพวกเราจะกล้าแกร่งและเดินได้อย่างมั่นคงใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้สายตาทุกคู่นะครับก็จับจ้องมองมาที่เราเนี่ยกันเยอะเพราะว่าเราช่วยสังคมมาก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ผู้ปกครองพาน้องๆออกมาสู่ประสบการณ์ข้างนอกนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ จริงๆแล้วก็อยากมาเยอะกว่านี้อีกนะคะ
เนาะ อ่า
ใช่ค่ะอันนี้มาจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ก็ ถือว่าเป็นการ ทำให้เส้นทางเดินของเราเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ลบรอยความผิดปกติตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ออกไปเรื่อยๆ
ใช่ลดไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วผู้ปกครองส่วนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะเอาน้องออกมาสู่สังคม
อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเกรงใจด้วยว่าเดี๋ยวน้องออกมาแล้วอาจจะมาสร้างปัญหาให้ข้างนอกอะไรประมาณนั้นก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ที่บ้าน
อืม อ่า ฮะ
แต่ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วเปิดโอกาสให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพเยอะมากเลยค่ะ
นั่นนะ
คุณรู้สึกดีไหมคะได้มีโอกาสได้ออกไปไหนมาไหน
<laughs> วันนี้ก็มาร่วมงานของสมาคม ผู้พิการสมาคมผู้ปกครอง คนพิการทางสติปัญญานะครับ ก็มีหลายๆชมรมทั่วประเทศไทยเนี่ย มาร่วมกันเล่าบูธ ของผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่มีความ เรียกว่า บกพร่องทางสติปัญญานะครับมาร่วมงาน ก็มีบูธต่างๆมากมายอย่างบูธนี้ก็ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะฮะ
ค่ะ
ขอนแก่นเนี่ยมีผู้พิการประมาณสักเท่าไหร่
300 กว่าคนค่ะ ที่เป็นสมาชิกของเราอะค่ะ
เป็นสมาชิกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ปกครองและน้องๆเนี่ยก็ได้รับทุนช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
เอามาทำประกอบเป็นธุรกิจนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยครอบครัว
ใช่ค่ะ
เวลาเราทำน้องๆก็ช่วยเราด้วย
ใช่ค่ะน้องๆมีส่วนร่วมค่ะ มีส่วนร่วมในการทำ
อันนี้น้องๆก็มีส่วนร่วมนะ เวลาผู้ปกครองทำน้องจะช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กๆจะมีส่วนร่วมใช่ค่ะ
ก็เป็นผลงานออกมา
ใช่ค่ะ
ก็ สิ่งนี้ก็พอจะช่วย รายได้ทางครอบครัวบ้าง
ใช่ค่ะเป็นการเพิ่มรายได้ในครอบครัวค่ะ
เนาะ
พรพิมลเวชวิทย์ค่ะ
อ่า
เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดนนทบุรี
ครับ
สนามบินน้ำค่ะ วันนี้เอา สินค้าของสมาชิกที่เขาทำเองนะคะ มาช่วยเขาจำหน่ายในงานนะคะ ก็มี
อาหารกล่อง
ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ราคา 60 บาทเองนะคะ
อ่า
ทุนเนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์คนพิการตามปกติ
อ่า
เราจะแนะนำให้เขาใช้สิทธิ์คนพิการในการกู้
เนาะ
โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
เออ
มาเสริมสภาพคล่องค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็มีเงินหมื่นอะไรที่ได้เนี่ยนะคะค่ะก็ได้เป็นทุน
อ่า
แล้วก็มันจะมี
เหมือนหยิบยืม
มาตรา35 33 อีก 33คือให้น้องเขาทำงาน
อ่า นะ
35ก็คือใช้สิทธิ์ของคนพิการนั่นแหละมาเป็นทุนประกอบอาชีพก็ได้
อันนี้ชมรมผู้ปกครองคนพิการ ทางสติปัญญาจังหวัดสระแก้วนะ
ทางสติปัญญา ค่ะ
เราก็ปลูกพวก พืชผักผลไม้
ใช่ค่ะ จะเป็นผักปลอดสารเป็นอินทรีย์ 100%ค่ะ เป็นฝีมือจากน้องๆเด็กพิเศษ ใช่เขาจะช่วยดูแลช่วยถอนหญ้าช่วยรดน้ำแบบนี้ค่ะ
ทำได้
ทำได้ค่ะคือ
โอ้ใช้ทุนชมรมนะ
ใช่ค่ะ
ทำเข้ากลุ่มเข้าชมรม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอามา
แล้วก็เอาคือเอาทุนจากในชมรมมาซื้อใหม่มาซื้อพันธุ์ปลูกเพื่อที่จะขยายผลออกไปอีก
นะชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสมุทรสาคร
เมืองวงเล็บเมืองเพราะมันมีสองชมรม
วงเล็บเมือง
อันนี้เป็นของเมือง
อ๋อ ของเมืองนะครับ
ค่ะ เอาใบเตยมาพอก
พอกไข่
มาปั่นแล้วก็มาพอกใส่กับ
พอกไข่เค็ม
ดินสอพอง
อ๋อดินสอพองด้วย
ค่ะ เอามานำเสนอเป็นของเด็กผู้พิการ ซึ่งเด็กผู้พิการสามารถช่วยเราปั้น ช่วยเราใส่กล่อง
ครับ
เราอยู่กับบ้านลูกเราแบบไปทำงานข้างนอกไม่ได้ เพราะเนื่องเด็กพวกนี้ เราต้องหนีบเขาไปด้วยทุกที่
อ๋ออ๋อ
เราก็เลยต้องหางานมาทำที่บ้าน เพื่อเป็นรายได้เสริมกับครอบครัว
อ่าอ่า อ่า ไอ ไอเนี่ยกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมรู้ล่ะ
เพราะมันใช่ของกิน
แล้วหนูร้อยไปแล้วพวงมาลัยเนี่ยขายได้ไหมลูก
ได้อยู่ค่ะ
เนาะ กว่าจะฝึก แบบเนี้ยนานไหม
ก็นานอยู่ค่ะ
เนาะ
ใช้เวลาประมาณ
ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าตอนนี้ทำได้แล้วนะ
ใช่
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจอยู่ค่ะ
เป็นรายได้ด้วยนะ ดีแล้วดีแล้วช่วย
ร้อยเองขายเองค่ะ
ช่วยตัวเองช่วยพ่อแม่นะ
ค่ะ
เราจะเผลอหยิบกินไปเลย
ช่วยซื้อหนูด้วย
เอา20 บาท5 พวง
ขาดอันหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว5 พวง โอเค อ้าว นี่นะครับ มีรายได้มีงานทำ
ค่ะไปขายทุกวันตอนเช้าก็ไปขายเลย
อ๋อเอาประจอบปากกันหน่อยทำไมนะตอนเช้าทำไม
ตอนเช้าก็ไปขายเลยค่ะ
ที่ไหน
ค่ะอยู่ไฟแดงหนองคูอรัญค่ะ
อรัญประเทศเนาะอ๋อดีแล้ว
ค่ะ
ก็สินค้ามาจากพิษณุโลกเนินมะปรางนะคะ ขอบคุณสมาคมผู้พิการทางสติปัญญาที่ให้โอกาสพวกเราได้มางานนี้อะค่ะเรามีความตื่นเต้นเป็นครั้งแรก แล้วมีความสุขแล้วก็มีใจฟูๆอะค่ะ ที่ได้มางานอย่างนี้ชีวิตเราไม่มีโอกาสเลย
เขาหาทุนให้เราด้วยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ในการทำเนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ส่งเสริมเราแล้วก็ลูกหลาน
มาตรา3335
ถ้าเป็น35เป็นทุนประกอบอาชีพค่ะ
ถามทำไมนะ
33เป็นการทำงานนะคะทำงานเป็นเงินเดือนนะคะ
คุ้มครองอ่ะการเรื่องการทำงาน
ค่ะ ถ้าเป็น35คือเป็นทุนประกอบอาชีพครอบครัวคนพิการได้เงินมาแล้วก็มาประกอบอาชีพค่ะ
มาจาก
ค่ะ เป็นโครงการจ้างงานของมาตรา 35 ซึ่งเราได้เสนอโครงการเบเกอรี่ไปก็น้องก็จะเป็นตัวช่วยตัวนี้ค่ะทำคุกกี้ร่วมกับแม่ ช่วยแม่ได้ใช่ค่ะ
ช่วยตัวเองได้ ก่อเกิดรายได้
ก่อเกิดได้ และตรงนี้ขอนำเสนอว่าอันนี้เป็นยาดม ซึ่งน้องเด็กพิเศษก็จะเป็นคนช่วยทำอันนี้เป็นโครงการที่เราต่อยอดโดยในการอบรมอาชีพ เป็นผ้ามัดย้อม ใช่ แล้วก็ มาเป็นรูปในแบบกระเป๋า ค่ะ ก็
เนี่ยอันนี้บางคนไม่รู้ไง
ค่ะ
บางคนนึกว่าหมวก
<laughs> เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> เหมือนสมาคม สนับสนุนให้มีโครงการตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ครอบครัวผู้พิการมีความยั่งยืนในอาชีพในต่อใช่ค่ะ
เราเป็น เราเป็นประธานชมรมนี่ลูกเรา
ใช่ ใช่ เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อลูกเราแต่เราต่อสู้เพื่อสมาชิกที่มาเป็นเครือข่ายในของเราด้วย
สมุทรปราการเขาเป็นญาติปลาดังปลาสลิดมีมนต์คลังใช่ไหมจ๊ะคนดีใช่ไหมปลาสลิดนอกจากดังแล้ว ผู้ที่ มีปัญหาเพียงพล้ำเรื่องของสติปัญญานะครับหรือไม่เท่าคนอื่นเนี่ยรัฐก็ช่วยยังช่วยเรา
ช่วยค่ะ
เขาช่วยยังไง
ล่าสุดก็ได้ของ10,000เนาะ ก็ยังช่วยให้แบบว่าคนพิการสามารถดำรงชีวิตได้ไปอีก เฮือกหนึ่ง
<laughs> ด้วยการ ยังไงช่วยยังไงที่ให้ช่วยคนพิการ
เพราะว่าน้องอะค่ะน้องสติปัญญาเนี่ย จะมีการฝึก อยู่ตลอดเวลาจะช่วยตอนนี้ที่ได้มาก็คือจะช่วยค่ารถ ช่วยค่าครองชีพของน้องไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง กิน เครื่องแบบว่าเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอมก็ช่วยแม่ได้นิดนึงก็ยังดี ผักเคลนี่น้องก็จะปลูกเองค่ะ ผลตอบรับดีมากๆเพราะว่าพวกที่เขาดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะเพราะของเราอ่ะจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเราไม่ใช้ปั่นเราใช้สกัดน้ำออกมาช่องหนึ่งกากออกมาช่องหนึ่งพอกากได้ออกมาปุ๊บเราก็จะมาทำขนมปังหน้าผักเคล
ครับ
ค่ะก็จะต่อยอดได้อีกสินค้าหนึ่งซึ่งน้องก็จะมีส่วนช่วยในการหยิบจับล้าง ติดสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยพัฒนา สมองเขาได้อีกระดับหนึ่ง
สิ่งที่เราได้จากสมาคมและก็รัฐบาล
ค่ะ ได้จากสมาคมเยอะมากเลยค่ะเดิมไม่รู้จักเลยว่าโครงการอาชีพทำอะไรได้บ้างที่ดูแลคนพิการนะเรามีลูกพิการแล้ว ชีวิตก็ดูจะหมดหวังอะแต่พอมาเข้ากลุ่มกับนายกสุชาติก็ดูท่านมีเหมือนให้ความรู้เพิ่มจากการอบรมแล้วก็ พ่อแม่ก็ได้มีลู่ทางว่าประกอบอาชีพนะไปขอโครงการอาชีพนะขอแบบเราก็ได้จริงนะ ได้โครงการอาชีพจริงตามที่ท่านแนะนำแล้วก็ได้มาต่อยอด แบ่งปันสมาชิกในชมรมว่าไปทำแบบนี้นะตามที่ท่านแนะนำมาค่ะ
เนี่ยก็
ดีขึ้นค่ะ
เป็นของชำร่วยเป็นเสื้อผ้า
ค่ะ
ได้ทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
ต่อยอดให้เราเดินได้
ใช่จากที่เราไม่รู้ข่าวสารทางคนพิการเลยแต่ว่าพอรู้จักสมาคม
มีช่องทางหลายหลังเข้ามา
ค่ะแต่เมื่อก่อนไม่รู้เลยว่าซ่อมบ้านมีไหมกู้เงินได้ไหม ไปอบรมให้ความรู้เรื่องอะไรที่ไหนไม่เคยรู้เลยพอมาเข้าชมรมเข้ากับสมาคมนายกนี่ดูกว้างขวางขึ้น
มีทางเดินใหม่แล้วเนาะ ก็นี่จากชมรมไหนฮะ
ชมรมบางเขนค่ะบางเขนกรุงเทพค่ะค่ะสติปัญญาบางเขน ได้ทั้ง ไปออกบูธ ได้หามาตรา35คือหางานได้ด้วยค่ะ จ้ะแล้วก็ได้มาออกบูธอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะแล้วก็ให้สมาชิกในชมรมได้มีงานทำ
หลากหลายอาชีพมีกลุ่มอันนี้จุดเด่นก็คือของชมรมเนี่ยได้มาตรา35ที่ว่าทุนประกอบอาชีพแสนกว่าบาท แล้วเขาว่าไม่ต้องลงทุน เขาก็มีรายได้ต่อยอดเพิ่มมากขึ้นได้มาจากสมาคมแนะนำเนาะ
ค่ะได้มาจากสมาคมแนะนำ
นี่คือบริษัทที่ได้ เขาให้ฮานะคะบริษัทที่มีพนักงานเกิน100 คนก็ให้ฮาน1คน
มีงานมาให้เรา
ใช่ค่ะก็ในงบประมาณ100,000 กว่าบาทนะคะเขาใช้มาตรา35ค่ะ
มีนบุรีเราก็มีหลากหลายค่ะแล้วก็มีไข่เค็มใบเตยนะคะไข่เค็มใบเตยก็เป็นสูตรของอาจารย์แดงนะคะที่เราไปเรียนมาจากมีนบุรีนะคะแล้วก็ อีกอันนึงก็มีน้องก็คือไข่เค็มสมุนไพรนะคะ ลองดูแล้วจะติดใจค่ะ เค็มน้อยอร่อยนานนะคะ ทานได้ทั้งใบ แล้วก็ทำเป็นไข่ดาวนะคะ ทานกับกะเพราหมูกรอบนะคะ ก็อร่อย หรือจะไปทำอะไรที่ใช้ไข่เค็มก็ได้นะคะ ไปยำไปอะไรก็อร่อยค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยใช้เกลือไอโอดีนแท้ด้วยนะคะ จะไม่เหมือนเกลือสมุทรค่ะ
ชมอะไรนะครับ
ชมรมปทุมเมืองค่ะ
ชมรมปทุมเมือง
ค่ะแหนมหมูค่ะ
พอเราทำออกมาแล้วเนี่ยมีสูตรมีอะไรแล้วมีตลาดไหม
มีค่ะขายอยู่ในเพจค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากหนูนี่ช่วยนะ
<laughs> ช่วย
น้องช่วย
เด็กพิเศษ
ช่วยทำอะไรบ้างลูก
อะไร
ทำอะไรบอกสิลูก
สอบค่ะ ทำอะไรให้แม่
เนี่ยทำอะไรให้แม่
แล้วก็ขายแหนมค่ะ ขายแหนม
ปอกกระเทียมค่ะปอกกระเทียม
ปอกกระเทียม
บอกกระเทียมนะ
ปอกกระเทียมเร็วมาก
ปอกกระเทียมเร็วมาก
แล้วดีใจไหมเมื่อ
ค่ะ
ทาง แม่ขายได้ดีใจไหม
ดีใจ
เนาะ
ดีใจมาก
ชมรมสติปัญญาจังหวัดสระบุรีค่ะ
นะ
ค่ะค่ะวันนี้เรามีสินค้ามาจำหน่าย มีแหนม มีพวงกุญแจ มีข้าวโพดป๊อปคอร์นแล้วก็มีกะหรี่ปั๊บของดีจากจังหวัดสระบุรีค่ะค่ะ
นะ
รายได้ในครอบครัวดีขึ้นค่ะ เหมือนกับว่ามีรายได้ส่วนนี้มาจุนเจือครอบครัว และเด็กๆก็ช่วยพ่อแม่ทำงานฝึกสติเข้าไปในตัวค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็ดี
ใช่ค่ะ เด็กได้มีการขยับขยายได้มีการแบบฝึกทักษะสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมาคมชมรม ผสานกันแล้วก็ร่วมมือแล้วก็ช่วยเรา
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ เราก็ขอบคุณทางสมาคมที่ให้โอกาสเด็กสติปัญญาได้มา แสดงแล้วก็ฝึกอาชีพด้วยค่ะ
นะ
ค่ะ
เปิดโอกาสให้เขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดินเคียงคู่ไปกับเรา
ใช่ค่ะ
คอสเพลย์ตัวการ์ตูนหน้าที่ของเจ้าก็คือ เฝ้าร้านนี้ไว้ดีทำได้ไหม
ไอ้ ปราบอสูรไม่ได้มาเฝ้าร้าน
ร้านอะไรครับเจ้าอ่าน
ร้านผัด ร้านผัดบะหมี่โคราชออมสินบ้านออมสินบ้านออมสิน
เจ้าอ่านผิดแล้วไม่มีตะเหมบะที่อยู่ไหน อ่านไหมร้าน
ร้านผัดหมี่โคราชบ้านออมสิน
ใช้ได้เจ้าใช้ได้อยู่ตรงนี้ เราจะสัมภาษณ์เจ้าของร้าน
ชมรมผู้ปกครองสติปัญญา นครราชสีมาค่ะ ทางชมรมเรานะคะคือเราจะจัดเป็น1ครอบครัว1ผลิตภัณฑ์ ที่นำมาจำหน่ายคือแต่ละครอบครัวส่งของมาจำหน่าย
นะ
ค่ะ
แล้วไปได้ดี
ก็ดีค่ะ
นะเพราะเขาช่วยเหลือเรา
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเผื่อเรารออย่างรอเขาช่วยเหลือก็ไม่ไหวคือแต่ละครอบครัวก็ต้องทำของออกมาจำหน่ายชมรมก็จะช่วยจำหน่ายค่ะ สินค้าเราจะจำหน่ายที่โรงพยาบาลจิตเวช
อ๋อครับ
นครราชสีมา แล้วก็คือน้องเขาจะ ขายทางออนไลน์ด้วย แล้วก็
ขายได้ดี
ค่ะ แล้วก็ส่งตามร้านตามจุดนะคะ
น้องขายออนไลน์ได้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เขาจะพูด
เขา
หนูลองพูดแบบขายออนไลน์
เขาจะเล่นเฟซแล้วเขาก็จะ ขายในเฟซแล้วเขาก็จะพิมพ์ขายว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่
ขายดีไหมลูกขายในเฟซ
ดีค่ะ
สุดยอดลูกดีแล้วช่วยครอบครัวนะ
ค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว อ้าวเต้นตามเพลงเนี้ย เจอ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  เจอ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  เจอ เจอ สนุกไหม เจอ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  เจอ เจอเจอ เจอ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  เจอ เจอเจอ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง